ความเป็นจริงเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ควรที่จะลุกลามอะไรเลย
ครับ
นะครับถ้าพลเอกประยุทธ์ ออกมาพูด ถามว่าพูดยังไงก็พูดแบบประวิตรไงพลเอกประวิตรไง
ใช่ใช่
มาตั้งแต่ต้น เพราะว่าเดี่ยวเดี่ยวของโน้ตเนี่ยนะครับจนกระทั่งครั้งที่สิบสามเนี่ย lucky number พอดี
ครับ
พูดสิบสองครั้งก็ไม่มีอะไร
อืมอืม
คนที่เขาซื้อตั๋วเข้าไปดูโน้ตทอล์กโชว์เนี่ย นะครับเดี่ยวหนึ่งเดี่ยวสองอะไรจนกระทั่งถึงเดี่ยวสิบสามเนี่ย ไม่มีใครตั้งใจไป ไปดูเพื่อให้เกิดความฮึกเหิมนะ
อืม
นะครับหรือไปฟัง ว่าโน้ตจะปลุกม็อบอย่างไร
ครับ
หรือไปฟังแล้วร้องห่มร้องไห้อย่างไร ทุกคนไปฟังโน้ตเจตนาต้องการเข้าไปหัวเราะทั้งสิ้น
ครับ
ไม่มีใครต้องการไปฟังโน้ตและเกิดความเศร้านะ
ครับ
หรือไปฟังโน้ตเนี่ยนะครับเพื่อเกิดความสลดแล้วก็เกิดแรงฮึดขึ้นมาที่จะออกมาขับไล่
อืม
รัฐบาลหรือการกระทำใดๆ
อืม
เพราะว่าเป็นการทอล์กโชว์เป็นการเหน็บแนมเป็นการเสียดเป็นการเสียดสีสังคม นะครับและก็ในประเทศนี้ไม่มีอะไรเนี่ยนะครับที่จะประชดประชันแล้วคนจะมีความรู้สึกเท่ากับผู้ปกครอง
อืม
นั่นคือรัฐบาล
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมานั้น ก็ผ่านปากโน้ตทุกคน ก็เป็นปกตินะ
ครับ
นะครับถ้าพลเอกประยุทธ์ออกมาพูดตั้งแต่ต้นว่า เขาก็พูดกระเทียบนะครับกับทุกรัฐบาล หลายเรื่องมีเหตุผลที่น่ารับฟัง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมองได้สองมิติ นะครับมิติหนึ่งเพื่อความบันเทิงมิติที่สองก็เป็นเรื่องที่ให้สติผมก็รับฟังนะครับอะไรที่ยังไม่ครบถ้วนเวลาที่เหลืออยู่ผมก็จะดำเนินการ เพราะฉะนั้นอย่าให้มีความรู้สึก ไปมีความขัดแย้งกับกันในเรื่องนี้ และผมเชื่อว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากผมเนี่ยก็จะโดนแบบผมเหมือนกันเพราะถ้าโน้ตจัดครั้งที่สิบสี่ถ้าผมไม่ได้อยู่เนี่ย
อืม
ก็ คนอื่นก็จะต้องโดนแบบที่ผมโดนซึ่งก็เหมือนกับอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ อืม
คือถ้าจริตของผู้ปกครองเนี่ยมองทุกอย่างมองประชาชนไม่ใช่ศัตรูเนี่ย ปัญหามันจะไม่เกิด นี่พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับอึ้งกิมกี่นะครับไม่พูดอะไรเลยมาเนี่ย
อืมมันมันเป็นยังไงพี่ทางเลือกให้พูดมีมั่งตั้งมากมาย
ก็นักข่าวรอ
ทั้งสั้นทั้งยาว
รอจอไม่ถามเนี่ยแต่ประยุทธ์ไม่พูด
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าความ
ไม่ไม่ได้เลือกนะแต่ตั้งใจที่จะไม่ทำไม่พูดไหม
ผมไม่ทราบว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่ว่าการเป็นผู้นำเนี่ยลักษณะหนึ่ง
ครับ
คุณจะเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น เจ้าอารมณ์
อืม
หรือทำตัวแบบ untouchable man แต่ต้องไม่ได้เนี่ย
อืม
คุณต้องอยู่บ้านกลายเป็นบุคคลธรรมดานะ
ครับ
เมื่อคุณเป็นนักการเมืองหมายเลขหนึ่ง นะครับซึ่งคุณก็วิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองเป็นมนุษย์ที่เลวทรามต่ำช้าเนี่ย
อืม
แต่วันนี้คือคุณคือนักการเมืองหมายเลขหนึ่ง
ครับ
เป็นบุคคลสาธารณะ เพราะฉะนั้นเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่เขามีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ผู้ปกครองเขานะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับในประเทศไทยก็ถือว่าเบากันกว่าเสียด้วยซ้ำ นะครับหลากหลายประเทศก็วิพากษ์กันแสนสาหัสกว่านี้มากมาย ดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เตือนทุกฝ่าย นะครับความเป็นจริงเนี่ยครับการลุกขึ้นมาปั่นเนี่ยในสถานการณ์พันอย่างนี้เนี่ย นะครับแล้วก็การหยิบฉวยใช้ประเด็นต่างๆคือความจริงการไปร้องของศรีสุวรรณครั้งนี้เนี่ย พูดง่ายๆคนมีความสุขมึงกวนตีนนะนี่นี่แปลกันเป็นไทยอ่ะมึงกวนตีนนะ
อืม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 
นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมว่าทุกฝ่ายก็ต้องทบทวน
ครับ
นะครับคือทั้งสังคม และอย่าได้เอาแบบอย่างเพราะว่าถ้าเดินอีกกันอีกแมตช์หนึ่งนะ ซึ่งผมคิดว่ามันต้องมี
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับของปลอมก็จะเริ่ม
อืม
อืม
นะครับการสวมรอยวิวัฒนาการนำไปสู่การบรรลุเป้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผู้ปกครองเนี่ย บางประเภท เขาจะปกครอง อาณาจักรหรือประเทศนั้นๆได้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีประเทศไหนประธานาธิบดีประเทศไหนก็ตามเนี่ย ต้องให้ประชาชนขัดแย้งกันเอาไว้ ถ้าประชาชนสามัคคีกันเนี่ย ผู้ปกครองนี่อยู่ยาก นะครับเพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าที่พี่นกเขาพูดกระทรวง ดี อี เอส เนี่ย นะครับสาสามารถจำแนกแยกแยะอารมณ์คนในสังคมได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะครับว่ากลุ่มก้อนณขณะนี้คนคิดอะไรรู้สึกอะไรความจริงเนี่ยนะครับแก้ไขไปตามนั้นโดยไม่ต้องพูดเลยก็ยังได้
ใช่
แต่ว่านี่จงใจ นะครับจงใจให้เกิดสถานการณ์นี้ และผมเชื่อว่านี่จะเป็นชนวนของการลุกลาม กันไปทั้งปวง ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมไม่สนับสนุน นะครับไอ้วิธีการไปทำอย่างนั้น
อืม
นะครับเพราะว่าไปปลุกเนี่ยเป็นอดีตเสื้อแดงเป็นเสื้อแดง
อืม
นะครับเดี๋ยวก็จะไปขัดแย้งกับคนเสื้อเหลือง
อืม
ไปขัดแย้งกับอีกซีกหนึ่งก็ขยายลุกลาม
ครับ
ทั้งที่ความขัดแย้งมันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว คณะหลอมรวมประชาชนชื่อก็บอกอยู่แล้ว แล้วคำฝันว่าประเทศไทยต้องมาก่อน เพราะเราก็มีความเชื่อว่าถ้าประชาชนไม่สามัคคีกันเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ ผู้ปกครองสามปอนี้ก็จะอยู่ยั่งยืนยง นะครับนี่คือสภาพอย่างนี้นะ
ใช่ใช่
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันมีความละเอียดอ่อน รอบนี้อาจจะ แม้ว่าคนที่ไปชกมีความตั้งใจจะไปชกนะ
อืม
คือศรีสุวรรณแกกวนตีนตั้งแต่ใส่หน้ากากแล้วหน้ากากยักษ์คือหมายความ
แล้วก็คือใส่มานานแล้วตั้งแต่โควิด
เพราะฉะนั้นนี่คนบางทีบางครั้งมันก็ลืมตัวนะพอตอนชกคนก็เฮเลย
ใช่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 เออ
นะครับแต่ว่าผมว่าวันนี้เราดึงสติมา
อืม ครับ
อย่าให้ไปสนับสนุนอย่างนั้นและคนที่ทำก็อย่าไปคิดลำพองใจ
อืม
อืม
นะครับคิดว่าทำนี่ถูกคุณไม่ถูกอยู่แล้ว
อืม
นะครับ วิถีชีวิตอื่นๆเนี่ยนะครับการไปชกคนไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะทำอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่ควรไม่
ถ้าคุณอยากจะชกกันจริงๆเนี่ยนะครับก็นัดหมาย
อืม
ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งพร้อมก็บนเวที
อืม
นะครับแต่ว่าไอ้วิธีการแบบนี้มันไม่ใช่คือต้องถ้าต้องการจะชกกัน
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่รู้ตัวคุณก็ไปซัดโครม
ก็ตอนมหาสมปองท้าชกก็แกไม่ขึ้นเวทีมั้งครับมันก็เลยแบบไม่อยากจะท้า
อ่าก็คือหมายความว่าถ้าอยากจะชกกันก็เป็นความพร้อมใจของสองฝ่าย
ครับ อืม ครับ
อืม
นี่ศรีสุวรรณก็ก็ทำท่าเขาก็เป็นนักมวยเก่าร่างกายแข็งแรงกว่านี่
เขาก็บล็อกได้อยู่นะฮะจริงๆ
อืม
อ่า
ก็ไม่ได้เจ็บปวดมากหรอก
อ่าแต่ว่าเอาถ้าอยากจะชกกัน
อืม
ก็ไม่ยากอะไรเนี่ย
ครับ
นะครับก็ไปเวทีก็จบกันตามความวิสัยของนักกีฬา
อืม
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนั่นมันคือกีฬา แต่ว่าณขนาดนี้เนี่ยนะครับผมผมไม่อยากที่จะให้มันลุกลาม และต้องการที่จะให้สติ โดยเฉพาะเนี่ยนะครับบรรดากองเชียร์ทั้งหลายเนี่ย คุณกำลังเดินเนี่ยพูดง่ายๆอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขารอสถานการณ์
อืม
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นเหยื่อโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ครับ
อืม
คือหมายความว่า นะครับสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยความจริงเนี่ยมันต้องจัดวาง แต่ว่าเนี่ยนะครับพอเกิดปรากฏการณ์เนี่ยเขาไม่ต้องไปลงทุนเอง
อืม
มีคนมาสตาร์ทลงทุนให้
ครับ
อืม
หลังจากนั้นอย่างที่บอกอะวิวัฒนาการการสวมรอย ก็จะบังเกิด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความละเอียดอ่อนของสังคมในวันที่ลำบากที่สุด ถึงจุดต่ำมากที่สุดการระเบิดทางอารมณ์เนี่ย มันก็มากกันตามลำดับ
อืม
ต่อไปนี้เนี่ยนะครับเวลาใครไปเคลื่อนไหวที่ไหนเนี่ยต้องระมัดระวังกัน
ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยพอพอเกิดลัทธิสวมรอยเอาอย่างเนี่ย มันไม่ง่ายแบบนี้นะ
อืมอืม
อืม
นะครับแล้วก็จะเกิดแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น
อืม
นะครับก็คือหมายความว่าพอเข้าไปดงชุดใหญ่เนี่ยมันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
นะครับก็ไม่รู้จะอยู่กันในสภาพไหนอย่างไร
อืมอืม
นะครับหรือถ้าเตรียมตัวก็เกิดปะทะกันหนัก เหตุผลเหล่านี้ นะครับก็จะถูกนำมาใช้ นะครับในการที่จะจัดการในเรื่องอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลปัจจุบัน หรือว่าในอนาคตว่าเมื่อประชาชนมีความแตกแยก ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับ รัฐบาลนี้เนี่ยก็อยู่กับท่ามความแตกแยกของประชาชนมาตลอดแปดปีเนี่ย
ครับ
ใช่
คือถ้าประชาชนสามัคคีตั้งแต่ปีแรก
อืม
ประยุทธ์ไม่ได้มีทางอยู่ครบแปดปี
ครับ
แต่ถ้าประชาชนอยู่ท่ามกลางความแตกแยกเนี่ย ก็นับยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีเอาไว้
อืม
นะครับนั่นคือเวลา
อืม
นะครับเวลาคือเขาต้องการปกครองในสภาพประเทศอย่างนี้และประเทศนี้จะไม่เหลืออะไรเลยนะ นะครับก็มีหน้าที่ก็สร้างความแตกแยกก็ปั่นเอาไว้ปั่นเอาไว้
ปั่นไว้เออ
เพราะฉะนั้นก็จึงมีชุดปฏิบัติการ ข่าวสารหรือว่า ไอ โอ อ่ะซึ่งฝ่ายรัฐทำนะ
ครับ
ไอ โอ เนี่ยนะครับทุกอนูเนี่ยเรานั่งจัดรายการใน ไอ โอ ก็มายั่ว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 
อืม
คนก็ไปตะครุบแล้วก็ขยาย นะครับให้อยู่ท่ามกลางความขัดแย้งตลอดระยะเวลา
อืม
เราทำท่าจะดีกันมันก็ไปหย่อน หย่อนให้เกิดความขัดแย้ง ไอ โอ มีหน้าที่อย่างนี้ นะครับที่พี่นกเขาว่านี่นะครับก็คือกระทรวงดีอีเผลอๆเนี่ยนะครับไอ้ข้อมูลอย่างนี้เนี่ย
อืม
นะครับก็ถูกนำมาใช้โดยผ่านระบบ ไอ โอ นะครับนั่นหมายความว่า ซึ่งคนที่สามารถไปล้วงดูได้ไม่ใช่เฉพาะเจ้ากระทรวงนะหรือว่ากระทรวงใครก็ไปล้วงดูได้ที่มีความรู้ทางนี้ว่าอารมณ์ของสังคมอย่างไร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการหยิบฉวยหยิบใช้เนี่ย มันจะเป็นผลร้ายกับประเทศ
อืม
นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดนั้น สิ่งที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศไปสู่สิ่งที่ดีงามงดงามนั้นจะไม่บังเกิด และที่มันไม่บังเกิดเพราะว่าเราไปกินเบ็ดซะเอง วันนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเหยื่อปลอมทั้งสิ้นนะ นะครับไปกินเหยื่อมันไม่ใช่เหยื่อไม่ใช่เหยื่อจริงนะ
ใช่ใช่
มันเป็นเหยื่อปลอมก็ไปกินแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องการให้สังคมนี้เนี่ยเดินเข้าทางโง่ซ้ำซากโง่ดักดาน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
ครับ
เรื่องความสะใจเนี่ยนะครับทั้งคนชกก็ควรจะพอได้แล้ว
ครับ
นะครับพอได้แล้วเข้าสู่กระบวนการ
ครับ
นะครับกองเชียร์ก็พอได้แล้ว
ครับ
ฝ่ายโดนชกก็พอกันได้แล้ว
ครับ
นะครับก็หยุดหยุดที่จะปั่นกันเพราะว่าถ้าเดินต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีนะครับเหมือนน้ำผึ้งหยดเดียวอะนะครับ
ครับ
จากน้ำผึ้งหล่นหยดเดียวจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองและมันจะไปอย่างนั้นนะ
ครับ
นะครับถ้ายังไม่หยุดกัน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากที่จะบอกให้หยุด
ครับ
ดีไม่ดีเนี่ยนะครับมาหมั่นไส้เราซิก็เกิดคู่ใหม่ขึ้นมาอีก
อืม ครับ
นะครับมันอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นเพราะฉะนั้น การรักษาพื้นที่ ของความเป็นมนุษย์และใช้แนวทางสันติวิธีเนี่ยแม้ว่าในใจเราอย่างที่ผมบอกว่าผมเชื่อว่าคนไทยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยอยากชกปากกับศรีสุวรรณทุกวัน
อืม
นะครับแต่ว่าทุกคนไม่ทำไง นะครับเพราะว่านั่นไม่ใช่เป็นวิธีการแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นผมว่า ก็เป็นบทเรียนนะ ว่าการขับเคลื่อนเนี่ยมีเหตุผลได้ประโยชน์รู้ประมาณ ให้รู้ว่าอารมณ์สังคมบางครั้งเนี่ยมันถ้ามันเลยเถิดมันเลยธงนะครับจนกระทั่งไปกวนตีนสังคมมากขึ้นมากขึ้นมันก็ไปเข้าทางเขาอย่าง นะครับศรีสุวรรณอาจจะไม่ได้จงใจถึงขนาดนั้นคนที่ชกอาจจะไม่จงใจถึงขนาดนั้นแต่คนที่วางแผน
ใช่ใช่
มวยมันเข้าทางแล้วเข้า
อืม
killing zone
ครับ
นะครับเข้ามาในพื้นที่ที่ที่ตัวเองจะจัดการได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้วนี่เป็นจุดเริ่มต้น